บอมบาดิบาปัมปัมและปายสายฟาเฟอร์เออตาเดตาเดตาตาเอ้ยน่ารักน่ารักมากตอนนี้ครับคุณเบิร์ต เราอยู่ในรายการอะไร รายการสถานะเพื่อนคุย รายการสถานะเพื่อนคุย ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ โครอฟงาน music festival ปริซึม คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่กับคนที่มี storytelling
ไม่รู้
ไม่เหมือนกับใครเลยที่ผ่านมา
ไม่รู้
ผมบอกเลยว่าคนคนนี้ถ้าคุณได้รู้จักคุณ
จะไม่อยากรู้จัก
จะไม่อยากรู้จักไม่ใช่ คุณจะอยากรู้จักเขามากขึ้น เพราะเขาคนนี้ชื่อว่าอะไรครับ
สวัสดีครับเบิร์ดครับพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินสายการบินแห่งหนึ่ง
แห่งหนึ่งคือตอนนี้ก็ยังทำอยู่เหรอพี่เชื่อไหมว่าผมนึกว่าพี่เป็น
ทำอยู่
influencer
ไม่ได้มาใน way นั้นเลย
หรอ
เออไม่ได้คือมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ค่อนข้างไปใน way นั้นนิดหน่อยคือตอนที่แบบโควิด เราก็ไม่ได้บินไม่ได้อะไรใช่ไหมแต่ตอนนั้นน่ะมันก็ยังมีพวกสินค้ามีอะไรอย่างเงี้ยแล้วช่วงนั้นน่ะว่างเยอะบินเลยแบบไม่มีตารางบินเลย
ทุกคนจะต้องเจอเหตุการณ์นี้
ใช่คราวนี้มันจะเริ่มวนมันจะเริ่มคิดมากนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นก็แบบเล่น Instagram เยอะก็เลยมีคนแบบพี่ส่งอันนี้มาให้ส่ง product นี้มาให้แบบนาฬิกาอันนั้นอันนี้ส่งมาให้ใช้แบบช่วยถ่ายให้หน่อยอะไรเงี้ยพี่ก็ทำแบบไข่กาละเล่ไปเรื่อยๆแบบแค่ถ่ายเล่นๆถ่ายรูปธรรมดาปกติไม่ได้เป็น content creator แบบที่แบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ย
แต่คุณก็ทำได้ถึงมาก
ไม่ใช่
คุณต้อง
จะบอกว่าหลังๆนี่แหละที่แบบเริ่มมากขึ้นที่แบบ
ทำไมถึงจะผันตัวมาเป็น influencer
ใช่ไหมก็มีแฟนแหละ แล้วแบบแฟนก็เป็นสายแบบ content creator เวลาเราเห็นเขาทำเราก็แบบ เฮ้ยแม่ง
คุณจะมาพูดในรายการของเราเฉลยในรายการของเราเลยตั้งแต่ต้นคลิปเลยเหรอว่าคุณสถานะของคุณไม่ได้ซิงเกิลคุณกล้าที่จะมาเปิดเผยในรายการของเราเลยเหรอ
ใช่ใช่ไม่โสดไม่โสด
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราได้รู้ว่าหนึ่งเขาไม่โสดสองเขาไม่ใช่คนไทยแน่นอน และใครรู้ว่าเขาคนนั้นคือใคร พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย เคยไหมเคยออกรายการอะไรอย่างนี้ไหมต้องถามก่อนแอบสืบ
ถ้าแบบ เป็นรายการสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยไม่เคยขนาดนั้นถามไลฟ์สไตล์ถามสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยไม่เคยไม่เคยเลย
เฮ้ยเอาดีๆ ให้อย่างนั้นได้ไหมล่ะ
ตากล้องช่วยแพนกล้องไปทางนั้นด้วยครับช่วยแพนกล้องไปทางนั้นด้วยครับ
เฮ้ยดีมากเลยอ่ะแกอยากมาวิ่งที่นี่บ่อยๆเลย
นี่เป็นสายฝอเหรอเนี่ย
ก็ไม่ได้ฝอหรอกแต่เขาดู
พี่ว่าที่นี่อะฝรั่งเยอะเพราะว่าแบบมันอยู่กลางเมืองมันเป็นโซนที่เป็นออฟฟิศเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพวกนักท่องเที่ยวพวก
เนอะ
tourist อะไรอย่างเงี้ยมาง่าย มันแค่เดินเข้ามาจากสีลมเนี่ย
อย่างนี้ชอบไหมเวลาแบบบินเจอแบบนี้บ่อยไหมครับ
ไม่ไม่
มีรอยสักขาว
ไม่แนวฝอไม่แนวฝอนี่เป็นแนวเอเชีย ถ้าสมมุติให้เดินมาครึ่งแบบลูกครึ่งไทยเอเชียกับไทยไทยยุโรปหรืออเมริกาเนี่ยนี่เลือกเอเชียเลยนะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายที่หล่อที่แบบตั้งแต่บินมานะ สแกนดิเนเวียนคือที่สุด
ที่
ที่สุด
น้องยังรู้เลยตอนนี้คือสเปคของพี่เบิร์ดอะเป็นยังไง
ก็ขาวตี๋สูงตาม basic ทั่วไปเลย basic แบบ
ขาวตี๋สูงเหรอ ต้องสูงกว่าเราหรือว่าต้องเตี้ยกว่าเรา
ถ้าสูงกว่าเราจะรู้สึกว่าแบบหน้าอบอุ้มอะไรอย่างเงี้ย
อยากทำให้โลกนี้ ให้มันแคบ ลง จะได้พบว่าฉันนั้นมีเธอ
จะไม่ชอบคนตัวเล็กกว่าว่าแบบอยากให้คนเป็นคนอื่นมา protect เรา
คืออยากเป็นคนโดนโอบอุ้มหรือว่า
ใช่
อยากเป็นคนโอบอุ้มคนอื่น
เพื่อนก็จะด่าว่าช่วยดูตัวมึงด้วย
ถามหน่อยว่าตอนนี้สูงเท่าไหร่
หมายถึงพี่หรือแฟน
พี่อุ๊ย
ก็
คืออย่างงี้
พี่175
175 175สูงแล้วนะจะ80แล้วนะ
ความฝันเลยคือแบบอยากมีแฟนสักแบบ180 185อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งตอนนี้
ก็คงประมาณนะ
เดี๋ยวนะภายนอกชอบคนสูงกว่า ชอบเป็นคนโดนโอบอุ้ม
ใช่ทำให้เรารู้สึกตัวเล็ก
ชอบโทรออกหรือชอบรับสายครับ
ชอบรับสายเป็นคนขี้เกียจโทรศัพท์
น่าสนใจมากเลยเวลาเจอ
อะไร
อะไรอ่ะ
ยังไม่ได้ถาม
ยังไม่ถามเนาะเวลาสั่งอาหารน่ะพี่อ่ะชอบเป็นคนสั่งอาหารหรือให้เขาเป็นคนสั่งอาหาร
พี่จะให้เขาสั่งสิ่งที่เขาอยากกิน ส่วนที่พี่อยากกินพี่ก็จะสั่งของพี่เหมือนกันแต่จะให้เขาสั่งก่อนว่าเขาอยากกินอะไร
เขาชอบอาหารไทยไหม
มากล่าสุดมันเพิ่งบอกว่ามันชอบต้มข่าไก่วะ
ต้ม
ข่าไก่ก็ต้มข่าไก่
แล้วเขาพูดว่าไง
หมายถึงรสชาติใช่ไหม
ไม่เขาพูดว่าต้มข่าไก่
ต้มข่าไก่ ทำไมถึงไม่เห็นเมนูต้มข่าไก่ในเมนูปกติเลยแล้วก็บอกว่าเพราะว่าต้มยำอ่ะมัน famous กว่ามันดังกว่า
รักเริ่มจากศูนย์ไปยังร้อย บางคนเริ่มจากร้อยลงมาสู่คิดว่าความรักของเราตอนนี้เป็นแบบไหนอ่ะ
ถ้าให้เป็นพี่นะ พี่ขอมันไม่ได้ศูนย์นะศูนย์คือแบบมันเกินไปอะไรเงี้ยน่าจะสักประมาณ 70-80 อ่ะ
ตั้งแต่ตอนแรกเลยใช่ไหมจนถึงตอนนี้
มันขึ้นขึ้นลงลงบางทีบางวันก็ลดลงมาเหลือ50บางวันทะเลาะกันลดลงเหลือ20
เลยเหรอ
บางวันอ่ะพอหายทะเลาะกันดีกันแล้วอ่ะวันต่อไปเฮ้ยฉันรักเธอมากอ่ะกลับขึ้นมา80 90 100อะไรเงี้ย
พี่เป็นคนประคับประคองหรือว่าเขาจะเป็นคน
เราทั้งสองคนต้องประคับประคองความรัก ถ้าคนใดคนหนึ่งคอยแค่ประคองอย่างเดียวแต่อีกคนนึงอ่ะไม่ได้มีความตั้งใจที่จะประคองความรักเลยและรักแต่ตัวเองและเห็นแก่ตัวเนี่ยสุดท้ายอ่ะเขาสองคนนั้นไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้สุดท้ายก็ต้องเลิกลากันไปอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่มีประโยชน์อะไรแต่คนถูกทิ้งก็เป็นอย่างนี้
ผมเลยอยากจะถามว่า mindset แบบใด ในความสัมพันธ์ของพี่ละกันที่จะดึง ให้รักยืนยาวและมั่นคง
เป็นตัวของตัวเอง
เป็นตัวของตัวเอง
เป็นตัวของตัวเองแล้วก็เอาใจใส่เขาด้วย ดีที่สุด
ให้ซะ ว่าอันนี้เป็นตัวเองได้ไหม
เราเห็นไหมเห็นที่ปาร์ตี้ไหมเหมือนคนบ้า เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้ถ้าสมมติว่า you ไม่เป็นตัวของตัวเอง you pretend แซงทำทุกอย่างทำให้ทุกอย่างออกมาดีหมดอ่ะแต่วันหนึ่งอ่ะความเป็นตัวของตัวเองอ่ะมันจะออกมาเว้ยแล้วสุดท้ายอ่ะเขาจะแบบเอ้าสุดท้ายแล้วมึงเป็นคนแบบนี้นี่
พี่เบิร์ดผมปรึกษาหน่อยคำว่าความเป็นตัวเองเนี่ยคือไปอ่านไปดูพี่มิกเฉลิมศรีเขาพูดมาเหมือนกันบอกว่า บางทีอะเป็นตัวเองได้ แต่ถ้ามันเป็นแล้วมันไม่ work อะมึงก็เป็นตัวเองคนอื่นบ้างคิดยังไงกับคำนี้คือแบบ
เป็นตัวเองในระดับที่เหมาะสม
เหมาะสม
เหมาะสมแล้วก็ไม่ไปทำร้ายทำลายคนอื่น เมื่อไหร่ที่เราจะรู้ว่าความเป็นตัวเองมันเหมาะสมไหม เราสามารถดูได้จากคนข้างๆเราด้วยว่าเขารู้สึกยังไง
อะไรเป็นสิ่งหรือจุดที่เปลี่ยนความคิดที่พี่จากคนที่ไม่พูดเวลารู้สึกแย่ กลายมาเป็นคนที่ฝึกพูดกล้าพูดกล้าเคลียร์ปัญหา
เพราะว่าพอพี่มานั่งคุยกับตัวเองแล้วอะ
ว่า
พี่เริ่มรู้สึกว่า
ว่า
ที่ผ่านมาเราก็ผิดเหมือนกันที่เราอะไม่ยอมสื่อสารกัน มันไม่ใช่ความผิดแค่เขาอย่างเดียว ความผิดอยู่ที่เราด้วย เราไม่ได้สื่อสารกับเขา เราไม่ได้บอกความต้องการของเขาแล้วบางครั้งนะเวลาสื่อสารสื่อสารแบบเนี้ย เออใช่สิ
ประชด
แล้วกูเป็นคนแบบอย่างเงี้ยเป็นคนแบบชอบพูดจาแบบสับแฟนอะไรอย่างเงี้ยหมายถึง
แบบ สับพระอะไรเงี้ยเหรอ
สับให้แบบให้คำพูดกูจะต้องเจ็บลึกเข้าไปถึงในหัวใจมึง
ตอนนั้นคิดอะไรอยู่ตอนนั้นคือนางมารร้ายในละครหลังข่าวเลยเหรอ feeling อะไร
ตอนนั้นน่ะในความคิดคืออยากให้แม่งจำว่ามึงอะทำกูเสียใจขนาดไหนมันรู้สึกไหมมันก็ไม่รู้สึกปะแล้วสุดท้ายอะคำพูดแบบนั้นน่ะไม่ได้ช่วยให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นเลยแล้วยิ่งตัวเองเป็นคนแบบเสียงดังพูดเสียงดังอะเวลาแฟนได้ยินอะ มันยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าทำไมเธอต้องขึ้นเสียงกับฉัน
เลยเหรอ
จริงๆแล้วบางทีพี่ไม่ได้ขึ้นเสียงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางครั้งคือขึ้นเสียงจริงๆอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ ทำไมต้องทำแบบนี้อ่ะ
ทำไมทำแบบนี้แบบ
อุ้ย
อย่างเงี้ยแล้วดูทั้งหน้าทั้งตาทั้งเสียงเขาจะยิ่งรู้สึกแย่นั่นแหละเลยบอกว่า
ทำให้เราได้เรียนรู้
ใช่ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าที่ผ่านมามันเป็นยังไง มันเป็นเพราะอะไรด้วย มันไม่ใช่เป็นเพราะเขาอย่างเดียว มันเป็นเพราะตัวเราเองด้วย
อดีตสำคัญไหม
อดีตสำคัญกับเราในการที่เราจะปรับปรุงตัวเราเองให้ดีขึ้นไปในทางที่ดีขึ้น เราจะได้เห็นว่าในอดีตเราผิดพลาดอะไรไปบ้าง แล้วในปัจจุบันเราจะแก้ไขจุดนั้นได้ยังไง
และอนาคตล่ะ
ในอนาคตหมายถึงอนาคตสำคัญไหมอนาคตก็สำคัญเหมือนกันเพราะว่า อนาคตคือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตใช่ไหมแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอ่ะมันจะต้องทำวันนี้ให้ดีก่อน
อดีต ปัจจุบัน อนาคต คุณให้ความสำคัญกับสิ่งใดมากที่สุดตอบครับ
ปัจจุบัน
อุ้ย
ปัจจุบันสำคัญที่สุดเพราะปัจจุบันเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ในตอนนี้เลย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่ผ่านมา เขาจะทำพลาดมาอะไรก็แล้วแต่คุณเลือกที่จะมองเขาที่
ปัจจุบันดีกว่า
น้องอยากรู้ว่าในชีวิตหนึ่งอ่ะความทรงจำที่ดีที่สุดของพี่เบิร์ดอ่ะคืออะไรครับหลับตาแล้วลองนึกว่าตลอดแล้วตั้งแต่เกิดมาปีแรกที่เราลืมตามามองโลก จนถึงปัจจุบันอายุปัจจุบันเนี่ยช่วงเวลาไหนที่ดีที่สุดไปครับ
ส่วนมากจะเป็นช่วงเวลาที่อยู่กับครอบครัว
ครอบครัว
อันนี้รักครอบครัวมากแม้ว่าจะไม่ค่อยได้กลับบ้านเพราะว่าเป็นคนนครศรีธรรมราชเนาะแต่ครอบครัวพี่จะมีพ่อมีแม่ มีพี่สาว มีหลานสาวอีก2คนตอนนี้มีหลานแล้วแล้วก็รวมเป็นพี่ จะเป็น6รักครอบครัวมากใน1ปีจะพยายามให้มีแบบทริปครอบครัวไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ย
ไปต่างประเทศงี้ปะ
ใช่ต่างประเทศปีที่แล้วไปญี่ปุ่นมา
ญี่ปุ่นมา
โตเกียวแต่ว่า ส่วนมากจะเที่ยวในไทย เพราะว่าพ่อกับแม่ก็โอ้โห70 กว่า
ก็เดินลำบาก
ใช่เดินลำบากอะไรเงี้ยคือพี่อ่ะอยากพาพ่อกับแม่ไปต่างประเทศไปเที่ยวต่างประเทศรวมถึงครอบครัวพี่ด้วย เพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะพ่อแม่อย่างเงี้ยไม่มีโอกาสแน่นอน เพราะว่าในรุ่นพ่อแม่ยังเป็นรุ่นที่แบบก่อร่างสร้างตัว ยิ่งรุ่นยายนี่คือแบบโหจนเลยแหละเพราะว่าแบบจนคือรุ่น
จนเลย
baby boomer เขายังไม่ได้มีครอบครัวมีฐานะอะไร
ยังไม่ได้มี
ขนาดนั้นใช่
เข้าใจละ
แล้วพี่ถามแม่ว่าเออแม่เบิร์ดถามหน่อยแม่ happy ไหมที่มาญี่ปุ่นเนี่ยเออแม่บอกว่าแม่มีความสุขมากเบิร์ดแม่ไม่คิดว่าแม่จะได้มาเที่ยวต่างประเทศเลย
Oh my
เพราะว่าในชีวิตแม่ไม่คิดว่าจะได้ออกไปต่างประเทศอะไรเงี้ยแล้วพี่ก็บอกว่าเออเนี่ยคือสิ่งที่เบิร์ดอยากทำให้แม่มากๆเลย
God
เพราะว่าเบิร์ดอยากให้แม่มาเห็นว่า นอกจากชีวิตเราในประเทศเราแล้วอ่ะคนต่างประเทศอ่ะเขาอาศัยอยู่กันยังไงโอ้ดีใจมากพี่ร้องไห้อ่ะ
เป็นช่วงเวลาที่ได้อยู่กับครอบครัวได้ spend time กับครอบครัวได้อยู่กับแม่ได้อยู่กับพ่อได้อยู่กับหลานได้อยู่กับน้าได้อยู่ทุกคนที่อยู่ในครอบครัวเรามีความสุขที่สุด
ใช่ใช่
และความทรงจำไหนที่รู้สึกว่าเราเจ็บปวดที่สุด
พี่ไม่ต้องคิดเลย
จริงเหรอ
มีอยู่ครั้งหนึ่งคือพี่อะรักยายพี่มาก ตอนนั้นเนี่ยยายเป็นโรคเบาหวานแล้วก็ต้องเข้าโรงพยาบาลหนักมาก จนสุดท้ายเข้า ICU
ครับ
เคยมาส่งมาที่รักษาตัวที่กรุงเทพแล้วก็กลับไปที่นครก็ยังเข้า ICU อยู่
ครับ
วันนั้นเป็นวันที่พี่เดินเข้าไปในห้อง ICU ยายก็คือสอดท่อช่วยหายใจแล้ววินาทีพี่เดินเข้าไปอ่ะยายก็คือแบบยกมือขึ้นมาอย่างเงี้ยจากที่นอนอยู่ก็ยกขึ้นมาเว้ยแล้วพี่ก็แบบจับมืออย่างเงี้ยเข้าไปประคองมือทันทีแล้วพี่ก็แบบ
คือยายเห็นเรา
ใช่ใช่
ยายพยายามจะพยุง
ใช่ใช่พยายามจะเอามือแบบยกขึ้นมาแบบเหมือนบอกว่าเออเนี่ยหลานมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่แบบเอามือไปจับแกรู้ป่ะพอคิดถึงเหตุการณ์นี้ที่ไรอ่ะแม่ง น้ำตาไหลแบบร้องไห้ร้องไห้ง่ายมากเวลาคิดถึงยายในซีนเนี้ยแล้วเราก็รู้ว่าณวินาทีนั้นนะเขายังจำเราได้อยู่เลย
ในเรื่องของความโศกเศร้าเนี่ย แต่ละคนอาจจะได้บทเรียนไม่เหมือนกัน พี่เบิร์ดคิดว่าอยากให้พี่เบิร์ดช่วยแชร์หน่อยว่า พี่เบิร์ดได้อะไรจากความทรงจำตรงนี้
วันนั้นอาจจะเสียใจมาก แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็จะผ่านไป This too shall pass สุดท้ายแล้วไม่ว่าเหตุการณ์ไหนที่เราเสียใจมากๆแล้วอ่ะวันหนึ่งมันก็จะผ่านไปมันจะยังคงอยู่ในความทรงจำแหละ เราสามารถเก็บมันไว้ในความทรงจำได้ สุดท้ายแล้วเหตุการณ์นั้นก็จะผ่านไป ให้เราจำในสิ่งที่ดีๆ ที่เขามีให้เราดีกว่า
มีแฟนได้ยังไงนี่ดีกว่าตอนนั้นทำอะไรอยู่เกิดอะไรขึ้นเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยวันแรกที่ flirt กัน
โอ้ย
ใคร flirt ใครก่อน คุณจีบเขาหรือเขาจีบคุณก่อนตอบค่ะ
เขาจีบก่อนเออจะแบบว่าตอนนั้นแบบอยู่เป็นแบบ festival นี่แหละเออตอนปีใหม่แล้วคราวเนี้ย
หรอ festival
ความตลกคือแบบนี่เล่าได้ มันจะด่ากูไหมเล่าได้แหละ
เราได้แหละแชร์ประสบการณ์ให้คน
ก็คือว่า
ฟัง
ใน festival ตอนปีใหม่แล้วคราวเนี้ยนี่อยู่กับเพื่อนอีเพื่อนที่แบบโสดนานๆนี่แหละยืนอยู่กันสองคนก็เต้นได้มันก็เดินผ่านไปเว้ย
เออเออ
มันจะลองจะไปหาเพื่อน มันก็เดินผ่านไปปุ๊บแล้วมันก็ turn back กลับมา
What?
แล้วแบบมันก็ตกใจเว้ย
เราให้ฟัง
มันก็ตกใจ
เป็นผมกลับนี่เป็นเขา
เอ้ยกลับมา นี่กูอยู่นี่
อ๋อนี่
กูอยู่นี่ โอเค แล้วมันก็เดินเข้ามาแล้วแบบ
โอ้ย you so cute
อ่ะแล้วก็อันนี้เรา <laughs> เขินจังแล้วมันก็หอมแก้ม you so cute แล้วก็ขวาทีหนึ่ง you so cute อีกครั้งนึงซ้ายทีแล้วก็ you so cute แล้วก็ขวาอีกทีหนึ่ง
โอ้ยถ้า
สามครั้ง
แล้ว you จำได้ด้วยสามครั้ง
จำได้มัน
จดเลขหวยนะคะสาม
แบบ มันเป็น moment ที่แบบ
จำได้ไหม
เฮ้ยไม่คิดว่าแบบ
How you feeling like that when you โดนอย่างนั้นอะ
like a princess
เออ
แล้วมันก็บอกว่าตอนนั้นอะ you หน้าเหวอมาก I คิดว่า you เมา บอกว่าอ๋อไม่ไม่ไม่ I ช็อกเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้เว้ยโทษคือพอมันบอกว่า you so cute you so cute มัน kiss ใช่ไหมมันหอมแก้มใช่ไหมแล้วมันก็แบบ can I have your Instagram แล้วมันก็ยื่นมือถือมามึง
เออ
คือพี่อะรู้จักมันมาก่อน
เพราะว่าเขาดัง
แต่ ใช่เออ
เขาเป็นคนดังเหรอ
ไม่ <laughs> เออเพราะว่าเออนั่นแหละคือพี่ follow มันอยู่แล้วแต่ว่าก็แบบแค่ follow อะไรเงี้ยแค่ดูคอนเทนต์มันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
เขาพูดว่าไง
ฮะ
เขาโอเคไหมล่ะ
โอเค
ตัวเล็กลงปะ
ตัวเล็กมาก อะไรเหลือ 2 นิ้ว
ไปเจอกันที่งาน festival แสดงว่าพี่ชอบไปงาน festival เหรอ
บางอันก็ดีแต่เหมือน S2O คือล่าสุดคือสุดมากต่อให้เป็น EDM แต่ก็แบบ
ดูมาก มันโอเค
เอออย่างเงี้ย
เพลงมันแบบโอเคนะ
แล้วคืออีแฟนพี่อะชอบ EDM แต่พี่อะชอบแนว circuit ชอบเป็นแบบร้องร้องได้
circuit เอางี้ไงอธิบายให้ฟังหน่อย EDM กับ circuit เนี่ยมันคืออะไรมัน
อันนี้ต้องออกตัวก่อนเลยว่าไม่ได้มีความรู้เออแต่ว่า
มัน เอาความรู้สึก
ในความคิดของตัวเองนะ EDM มันจะแบบตืดตืดตืดเพลงมันจะแบบ
อ่ะ ตูม
เออ beat มันจะแรงแรง
ตูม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 
ใช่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 อย่างนั้นนะทำฟังมาเกินปวดหัวนี่
ปวดหัวเพราะมัน up ตลอดมันแบบ
แต่เนี่ยเป็นแนวชอบแหกปากไงเพราะเป็นคนพูดเยอะเนี่ย
อ่าล่ะล่ะ
ถ้าเป็น circuit อ่ะมันจะเป็นเพลงร้องได้แล้วเป็นเพลงแบบแนวเก้งหน่อยอย่างเงี้ยเออ
เลยเหรอ มันจะมีเพลงหนึ่งเคยได้ยินตอนนี้ว่าอยู่แล้วให้ฟัง
เนี่ยอันเนี้ยเนี่ย
Never be enough Never be enough
เอาคือ circuit จะชอบเอาเพลงช้า
ของกระเทย
เพลงช้าของกระเทยเออมา mix ให้เป็นเพลงเร็ว แต่แม่ง mix ออกมาได้ดีมากคือ mix ออกมาดีจนแบบเฮ้ยแม่งทำได้ไงวะคือล่าสุดที่ชอบคือ We Can Be Friends Ariana โอ้โห
We Can อ๋อ
We can be friends
แล้วคือต้องหนีแล้ว
Free
นี่เป็นตัวเองปะ
ก็ feel ผมยาวรู้ไหมว่ากระแตเป็นคนคนหนึ่งที่พี่ admire มาก
ยังไงอ่ะ
เมื่อก่อน
คือ
admire คือชื่นชมมาก ชื่นชมในพัฒนาการในทุก ๆ อย่างที่แบบ
อืม
ตั้งแต่เขาไต่เต้ามาจากตอนแรก ๆ เลย จากงานที่เขาเป็นลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ย ใช่ จนสุดท้ายแบบออกมาได้ถึงขนาดเต้นได้มากถึงขนาดเนี้ยแล้วแบบพัฒนาการของเขาสูงมากเว้ย
นี้เลยนะ
แล้วพอมาตอนที่เห็นออก M Miss Universe Thailand นะพี่คือแบบพี่ยังโพสต์ชมเลยว่าแบบเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบชื่นชมมากอะไรเงี้ย
ใช่ไหมเขาพัฒนาเก่งเขาว่าจะไปยอมไปเรื่อยๆเขาจะมี
เป็นคนที่พัฒนาการสูงมากสูงมากจริง
เนอะ
ๆ แล้วก็
จริง
mindset ดีลิซ่าก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แบบน่าชื่นชมมากในตัวของพัฒนาการการใช้ชีวิตอะไรเงี้ย
คืออย่างนี้เลยอะ
กระแตเป็นอีกคนหนึ่งเลยที่แบบพี่เห็นแล้วแบบ
เออ
เออแม่งเอาเป็นตัวอย่างของการใช้ชีวิตได้เลย
พี่เบิร์ดคิดว่าตัวเองเป็นคนโรแมนติกไหมล่ะ
ไม่เลยเป็นคนขวานผ่าซากเป็นคนไม่ค่อยมีความโรแมนติก
ทำไมอ่ะ
ด้วย characteristic ของตัวเองอ่ะเป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว ที่บ้านเลี้ยงมาให้เป็นประมาณเนี้ย
เข้มแข็งแข็งแรงใช้ชาตรี
เออเข้มแข็งแรงฉะนั้นเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ เธอไม่ต้องมาดูแลอะไรฉันมากมายขนาดนั้น แต่สุดท้ายแล้วอ่ะการเป็นคนเก่งเกินอ่ะ ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ
ทำไมอ่ะ
บางครั้งเราต้องอ่อนแอบ้างเว้ยเราต้องแบบเธอทำอันนี้ให้ฉันหน่อยสิทำอันนั้นให้ฉันหน่อยเพราะพี่เคยมีประสบการณ์มาแล้วว่าเธอเป็นคนเก่งนี่ฉันไม่ต้องดูแลเธอก็ได้งั้นฉันไปดูแลคนอื่นแทน
อุ๊ยชอบคำนี้มาก เก่งเกิน เขาพูดแบบนี้กับเราเลยเหรอ
เขาพูดกับคนอื่น พี่ก็โหตอนที่พี่ได้ยินอันนั้นน่ะ พี่โคตรเสียใจเลยนะเว้ยใช่กูอ่ะดูแลตัวเองได้แต่แบบกูก็อยากให้มึงดูแลกูเหมือนกันแล้วกูก็ยังดูแลมึงอยู่เลยกูยังดูแลงานบ้านยังทำเก็บของพับผ้าพับกางเกงในเก็บของเก็บกางเกงในให้มึงอยู่เลย มึงกลับไปเห็นในมุมนั้นอย่างเงี้ยเสียใจนะเว้ยแต่นั่นแหละทำให้พี่เรียนรู้ว่า
ว่า
อย่าเป็นคนเก่งมากเกิน
อย่าเป็นคน
ยูเก่งได้เว้ยแต่ต้องง่อยบ้างบางครั้งอ่ะ
ดีมากเลยที่พี่พูดเรื่องนี้ออกมาโอ้ยพี่เบิร์ด น่ากลัวกลัวไหม
กลัว
กลัวใช่ไหมนางไม่มาหรอกตัวใหญ่มากเลยเนี่ย
ได้ข่าวว่าที่เนี่ยเจอง่ายมาก
มาก
คือพี่อะเคยวิ่งที่สวนรถไฟพวกอะไรเงี้ย เจอน้อย แต่เพื่อนบอกว่ามึงมาสวนลุมสิแล้วมึงจะเจอบ่อยมากเลย
แกมันง่ายมากเกินไป
แต่มันกลัวคนนะ มันกลัวคน
แต่เดินฉ่ำเดินฉ่ำมาก นี่อยากรู้ว่าช่วงนี้พี่ทำงานอดิเรกอะไรบ้าง
เมื่อก่อนนะที่ชอบเลยนะคือชอบอ่านหนังสือ
อืม
หนังสือพัฒนาตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอเหรอ
หรือว่าหนังสือแบบนิยายต่างประเทศอะไรแต่ว่าเป็นภาษาไทยนะที่เขาแปลแล้ว
โอ้โอ้
เขียนเป็นภาษา
ขี้เกียจนะ
พี่มี second job ด้วย
อ๋อคืออะไร
เป็นงานที่สองแบบขายเฟอร์นิเจอร์ พวก built-in
อุ๊ยแรงมาก
อะไรเงี้ยเริ่มทำตอนที่โควิด
เออ
ก็คือกลายเป็นรายได้ทางที่ 2 ที่มากกว่าตอนบินเพราะตอนนั้นไม่บินเลย
มหาศาล
แต่พอตอนเนี้ยบินมากขึ้นน่ะ วันธรรมดาก็ต้องมาทำงานเฟอร์นิเจอร์นี่แหละ
กินอดิเรกไหมชอบกินชาบูไหม
ไม่ชอบเพราะว่ารู้สึกตัวเองกินไม่คุ้ม
จริงเหรอ
อันล่าสุดที่ชอบไปเลยคือตีน้อยที่แกเพิ่งพูดถึง
โอ้ยอยากกินอะ
เฮ้ยแม่งเพิ่งเคยกินสองสามครั้ง
อีแฟน
you อีแฟนว่ะอีแฟนอีกแล้วว่ะ you ทำไมเขาสามารถคิดราคาได้ถูกขนาดนี้ ถ้าเป็นที่ประเทศฉันน่ะ มันแพงมากเลยนะ แล้วมันกินเนื้อลูกเดียวเสียถาด
ช่ำ
ฉ่ำ
น้องก็รู้สึกว่ายังมีเรื่องอะไรที่รู้สึกกังวลจิตใจอยู่ไหม
อยากไปให้ไกลกว่านี้
ไกลในที่นี้คือ
ในเรื่องของงานอะไรอย่างเงี้ย มีความฝันอีกอันนึงที่แบบอยากเป็นอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น แต่ว่ามันก็ค่อนข้างไกลหน่อยในแนวนั้นในแนวนั้นเป็นนักบินเป็นอะไรประมาณนั้น
น้องรู้จักพี่แค่แป๊บเดียวนะ น้องก็รู้สึกว่า พี่เป็นคนเก่งคนหนึ่งที่น้องได้รู้จักอีกแหละเพราะว่าเท่าที่คุยมาทั้ง mindset ทั้งเรื่องวิธีการพูดคุยวิธีการแก้ไขปัญหา น้องอะน้องคือน้องจะรีวิวตัวเองเสมอเวลาน้องเจอปัญหาอะไรน้องจะรู้เลยว่าวันนี้เราไม่เก่งเลขโอเคเราไม่ได้เป็นคนฉลาดมากแต่เราจะรู้ว่าเราจะทำยังไงให้อยู่ในเทียบเท่ากับคนฉลาดได้คืออยู่กับเขาได้เพราะฉะนั้นนะ น้องก็จะสังเกตคนอย่างพี่เนี่ยน้องว่าน้องบอกเลยว่าไปได้แน่นอนถ้าพี่เอาจริงเอาจังกับมันจริง
ใช่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเราเองแหละว่าเราอยากเป็นอะไรอยากทำอะไรอยู่ที่ตัวเราเอง
ๆก็จริง
คนเราอ่ะทำได้หมดทุกอย่างเว้ยถ้าอยากทำ
ก็จริง ถ้าอยากทำและถ้าวันนี้มีคนอยากจะเข้ามาสัมผัสหรือว่าเข้ามาแบบรู้จักก็ยังไม่จับไหมก็ยังไม่จับ ติดต่อได้ที่
IG เบิร์ดปรมิน BIRD_PORAMIN
แฟนคุณน่ะเป็นคนที่โรแมนติกเนาะเอาวะปะ
พี่ว่ามาก
มากเลย
มากโรแมนติกจนกูรู้สึกผิดอ่ะเพราะว่ากูเป็นคนเฉยๆ
แล้วคุณมีวิธี blend กับเขายังไงบ้างล่ะว่าคุณไม่ใช่เป็นแบบโรแมนติกไม่ใช่หรอคุณมีวิธี blend ไหม
ก็พยายามทำตัวให้โรแมนติกมากขึ้น เคยขวานผ่าซากเคยนิ่งๆเฉยๆอ่ะเหมือนตอนเนี้ยพอพี่คิดถึงอ่ะพี่บอกเลยเว้ย
ว่า
วันวิดีโอคอลมาเออ you I don't know why but I miss you so much this time
Oh my God.
now I miss you so much you know
ถ้าความคิดถึงฆ่าคนได้จริงๆให้ท้ายวันในวันนี้ฉันจะต้องตาย
เดี๋ยวมันตอบมาแบบ oh my god you ไม่เคยพูดอย่างนี้กับฉันเลยแบบ ฉันดีใจมากเลยที่ you พูดอย่างนี้กับฉัน
Oh my god
แล้วมันชอบให้หึงอะไรอย่างเงี้ย
อะไร
แล้วเราเป็นคนไม่ขี้หึงไงนึกออกปะเนี่ยเธอคนนั้นเทคหาฉันคนนี้เทคหาฉันแล้วพี่ก็จะหน้ามุ่ยและปากก็จะเริ่มคว่ำแล้วเออแล้วพี่ก็แบบฉันชอบมากเลยเวลาเธอหึงฉันเนี่ย
อันนี้มุมส่วนตัวของน้องความรักสำหรับน้องมันอาจจะยังไม่จำเป็นแล้วตอนนี้สำหรับน้อง เพราะว่าน้อง
ทำไมถึงคิดแบบนั้น
ไม่รู้อ่ะเพราะที่ผ่านมาน้องเจอ
ไม่มีแฟนมานานแล้วเหรอ
นานมาก5-6 ปีได้แล้วอ่ะ
แกอยู่คนเดียวจนแกชินกับความโสด
เออ
จนคิดว่าเพราะอะไรทำไมถึงแบบเอ้ากูเป็นพิธีกรซะงั้น
ส่วนตัวของน้องอ่ะพออยู่กับเพื่อนอะน้องรู้สึกว่าเพื่อนอะโอเคที่สุด แล้วพอเห็นเพื่อนมีความรักอ่ะ แล้วเห็นเพื่อนกอดกันอ่ะ มีความสุขกว่า
คือถ้าอยู่คนเดียวได้ แล้วมีความสุขอยู่ไปเลยเว้ยไม่เป็นไร คนโสดไม่ตายนี่ ไม่มีใครตายเพราะความโสดเว้ย
เออก็จริง ช่วงต่อไปจะเป็นช่วงของการ challenge ซึ่งจะเป็นการเต้นเราจะต่อท่าให้พี่และพี่ต้องเต้นตาม
เพลงอะไรวะ
เพลงกระแตสยามไง
โอเค
บัมบาบัมบัมโอเคไหม
อ๋อโอเค
จะปล่อยท่ากันแล้วเรามาดูกันว่าพี่กับผมพี่จะเต้นได้หรือไม่ เดี๋ยวเรามาดูกันครับกับช่วงต่อไปกับช่วง Dance with me ฟรีโครอปอะไรอ่ะ ไปกันเลยค่ะ เต้นตามคำร้องนะครับ เต้นตามบัมบาดิบาดิบัมบัมนะพี่บัมสวิงมือไปแบบนี้บัมอันนี้สมมติว่าพี่เป็นนักร้องแล้วกันบัมแล้วก็เก็บขาเข้ามาบาดีบาเอามาข้างหลัง ย่อบัมบัมอ่ะแค่นี้กันอ่ะ5 6 7 8บัมบาดีบาดีบัมบัมมาบาดี honey for you feeling 5 6 7 8
Body, body, bum, bum, my body's burning for you. Body, body, bum,
ฟรีสไตล์ฟรีสไตล์ฟรีสไตล์
Body, body, bum, bum,
บัมและ
body's burning for you. Body, body, bum, bum.
จริงๆบ้านหลังกล้องคือคนดูฉ่ำคนดูแบบฉ่ำและยิ่งเต้นก็คือคนมาดูฉ่ำรู้สึกไงบ้างอะการที่ได้มา
ก็
เป็นไงบ้างอะ
เฮ้ยสนุกมากสนุกมาก ไม่นึกว่าจะสนุกขนาดนี้ตอนแรกคิดว่าแบบจะซีเรียสจะถามเรื่องอะไรวะจะตอบได้ไหมจะอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ TOLDY เป็นคนที่แบบคุยด้วยง่ายอยู่แล้ว
จริงเหรอและถ้าอยากรู้จักกับพี่เบิร์ด มากกว่านี้
อือหือ
ติดต่อได้ที่
Instagram เลย
สามารถที่จะเท็กซ์มาคุยเล่นได้ไหม
เฮ้ยคุยมาเลยแบบอยากคุยอยากอะไรอยากปรึกษาอะไรคุยมาเลย
อยากเช็คเรตติ้งปะล่ะ
เอา <laughs> ไม่เช็คไม่ได้เดี๋ยวโดนค่ะ
มีปัญหาครอบครัวปะล่ะ ก็เข้าไปคอมเมนต์กดไลค์ได้แล้วก็บอกว่ามาจากรายการสาระเพื่อนคุยได้เนาะก็
<laughs> ลงบ้างไม่ลงบ้างเออ ใช่ใช่
ฝากพี่เบิร์ดไว้ในอ้อมอกอ้อมแขน
อยากถามอะไรอยากรู้อะไรเกี่ยวกับการบินการสมัครเรืออะไรเงี้ยถามมาได้เลยนี่
เอ อจริงแล้วตอนนี้รายการผมอะคอมเมนต์เยอะมากและน่ามันรักมากๆเลยพี่เบิร์ดต้องเข้าไปดูนะเดี๋ยวผมจะส่งให้พี่เบิร์ดเข้าไปดูเข้าไปอ่านไปตอบโอเคไหม
อ่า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  ได้ได้ได้ส่งมาส่งมา
อยากจะถามพี่เบิร์ดหน่อยว่าเวลาไปงานอะไรอย่างเงี้ยมีปัญหาเรื่องกลิ่นตัวไหมคิดว่าตัวเองเป็นคนมีกลิ่นตัวไหมหรือว่า
มีพี่เป็นคนมีกลิ่นตัวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม
ผมจะบอกให้ว่าคือผมผลิตสินค้าตัวหนึ่งมาเป็นสินค้าที่ผมเป็นแบบบริษัทผมที่วิจัยมาประมาณ 2 ปี
อืม อืม
ซึ่งผมรู้สึกว่าผมเคยเจอคนไม่กี่คนที่เป็นแบบชาติพันธุ์เลยคือไม่มีกลิ่นตัวเลยจริงๆพี่
อืม
แต่ว่าเขาหอมด้วยกลิ่นตัวของเขาอะงงปะ
อ่าอ่ากลิ่นตัวของเขาเป็นกลิ่นหอมอืม
ที่มันหอม ก็อาจจะเป็นเรื่องของการกินสภาวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเป็นฟีโรโมนของเขาที่มันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย
อ่า
เราชอบกลิ่นแบบนี้กลิ่นที่มันอ่อนๆที่มันไม่ได้แรงมากที่มันไม่ใช่เป็นแบบดีควาแม่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อ่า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  อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
แบบธรรมดาธรรมดา
อืม
รู้สึกว่าเราอยากทำแบบนี้แล้วผมเป็นคนมีกลิ่นเต่า
อืม
ผมรู้สึกว่าอยากทำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่ เป็นครีมระงับกลิ่นกาย
อืม
ดับกลิ่นยาวนาน36ชั่วโมงแล้วไม่พอนะช่วยในเรื่องของสารวิตามินในการทำให้มันขาวกระจ่างใสเป็นตัวบำรุงถือว่าเป็นทรีทเมนต์ในนั้นด้วย
อืม ก็คือเป็นครีมที่ระงับกลิ่นกายใช่ไหมเอาไว้ทาช่วงประมาณหลักแร้พวกนี้ใช่ไหม
ใช่ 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 ไคเลเซอร์
อืม
ก็มีสาร ตัวช่วยในการช่วยชะลอเส้นขนด้วยเพราะฉะนั้นนะผมก็เลยพยายามหาตัวหนึ่งจนแนะได้ล่าสุดนะครับก็เป็นตัวครีมโครอฟตัวนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะส่งให้พี่เบิร์ดลองใช้ดูแล้วก็แบบ
อ่า อืม อืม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  ได้ได้ได้
เอาให้แฟนใช้ด้วยคือทาไปปุ๊บเนี่ยมันจะแบบชุ่มชื่นไม่ได้เหนียวเนอะหนาทาไปปุ๊บแล้วออกเลยมันอาจจะติดมือนิดหน่อยแต่นี่บอกเลยว่าคุ้มเพราะว่าหลอดหนึ่งอ่ะ30
อืม อ่าอ่า
กรัมอ่ะใช้ได้นานมากและใช้นิดเดียวประมาณครึ่งแต่ใช้
อ่า อ่าฮะ
ทาจนกว่าจะรู้ว่ามันไม่เหม็นอะเอางี้ดีกว่าลองทาดูใครสนใจนะครับสามารถไปซื้อได้ที่
อ่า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 
Shopee ได้เลยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับแล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะมีใน
อืม
TikTok Shop แล้วนะครับใครสนใจก็รีบไปกดได้เพราะว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษลดเยอะมากเลยนะครับเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะครับส่วนผู้สนับสนุนอีกคนหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับคืองาน
อืม
ปริซึม เขาจะจัดในเดือนมิถุนายนนี้พี่ 1กับ 2 คือมันเหมือนกับอย่าง
อ๋อ เอาจริงเหรอเนี่ยมีปริซึมด้วยเหรอ
EDM อ่ะเขาจะเน้นแสงพี่
อืม
เน้นแสงในการเปิดโชว์แต่ว่า
อ๋อ
circuit อ่ะเขาจะเป็นการเปิดเพลงไปเรื่อยๆมีการโชว์บ้างเล็กน้อยแล้วก็จะมีโกโก้บอยเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นการเปิดยิ่งล่าสุดเนี่ยเราเป็นเดือน Pride Month ก็จะรวมเอาแบบทุกๆแบบเพศสภาพนะมาอยู่ในงานนี้เนาะ
อืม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  มัน อืม อืม อืม
ซึ่งอย่างที่บอกว่าจะได้อะไรจากงานนี้นอกจากความสนุกสนานไม่แน่นะคุณผู้ชม
ไม่แน่คุณจะได้แฟนใหม่นะโอเค
มันเคยเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าคนข้างหลังของเราเขาไปพบรักกันตรงนั้น ฉันพูดเลย วันที่ 1 ที่ 2 มิถุนายนนี้นะครับ จัด 2 วันนะครับ ติดตามรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับ หรือว่าสนใจอยากจะซื้อ ticket นะครับ ในราคาพิเศษ สามารถบอกเขาได้เลยว่ามาจากรายการสถานะเพื่อนคุยนะครับ ทุกคนตอนนี้นะ มันสามารถกดหัวใจกด Subscribe แล้วก็กดเขาเรียกว่า Super Thanks ได้แล้วนะ เหมือนกับกำลังใจในการที่
เป็นกำลังใจในการทำงานของพวกเราทุกคนให้ได้แบบคอนเทนต์ที่ดีๆ
ใช่
สนุกสนุกคลายเครียดด้วย
ใช่ คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะ อยากถามอะไรล้วงลึก เกี่ยวกับพี่เบิร์ด
ได้เลยเหรอ
มันได้อยู่แล้ว
โอเค โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ
แล้วก็ใครที่อยู่ใน TikTok ก็อย่าลืมนะทุกคน คอมเมนต์เข้ามาเยอะแล้วก็กดเขาเรียกว่ากดบันทึกแล้วกดแชร์ไปให้เพื่อนด้วยนะ เพราะว่าหรือแท็กเพื่อนมาก็ได้นี่บอกเลยว่าแบบมันมีประเด็นหลายอย่างมากที่เราคิดรู้สึกว่าแบบ relate กันนะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องก
ลาไปก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
รายการสถานะเพื่อนคุย ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ โดยโครอฟงาน music festival ปริซึมครีมบำรุงรักแร้ระงับกลิ่นกายยาวนาน 36 ชั่วโมง ไม่อยากมีกลิ่นตัวเหมือนชาติพันธุ์ ลองทาโครอฟดู ไม่มีกลิ่นตัวเลย ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ชม